โว้กี่โลเนี่ยตัวนี้
2 โลกว่า โอ้โห ครับ มีดก็เอาไปแล้ว
สูตรเดิม
สูตรเดิมเลยพี่มีดไม่มี
ใส่ถุงมือหน่อยไหม อันนี้ตะข่ายกี่เซนครับที่ใช้ ดัก
8 เซน
18
5 ตา
15เท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่แน่18หรือ15
8 เซนเอ็น25 25 ตา
อ๋อ18เซนเอ็น25 25ตา ถึงพื้นไหมครับ
คืนไป
ถึงพื้น ดูขอดูตัวปลาก่อน น่าจะมีตัวนะเมื่อกี้นี่เห็นมันขึ้นอยู่นะ นั่นน่ะ
นะ
เฮ้ย
โด
ชะโด
ที่บอกน่าจะโดนชน
เอา
เป็นช็อตเลยนะจะโดนติดเลยหาดูยากเลย
ชะโดไม่ค่อยติดตะข่ายเนาะ
ผมอัดอยู่พี่ผมอัดอยู่
ครับเป็นก็ด้วย
ชะโดไม่ค่อยติดตะข่ายด้วยนะ แต่ มาดูชะโดติดตะข่ายเขาบอกว่าชะโดไม่ติดตะข่าย
แล้วปกติเขาไปจับยังไงอ่ะพี่
เบ็ด
เบ็ดตก
โบราณมากเลยมีดไม่มี
โอ้ก็เอาลงพี่เอกก็บอกว่าให้เอามีดมาด้วยว่างั้น <laughs> ก็เก็บไปเบิดแล้วเนาะ <laughs> อันนี้คือเราถ่วงหินเราต้องให้ จมลงไปใต้น้ำ เพื่อดึงตะข่ายลงไปใต้น้ำครับ
โยกไปโยกมา
อยากเห็นตัวปลาแล้ว <laughs> นี่
ปลา12ไหน
ปลา14มันปลา12เนี่ย
ตัวน้อยป่ะ โอ้จะได้กินไหมล่ะบัด นี่แหละ นี่แน่นักกินไหม นี่ใส่โดนมอง ใช่
นะ
ลอยตลอดเวลาทีนี้
ร้อยเหรอ
มันเป็นอะไรด้วยตรงเนี้ยมันเป็นอะไรเป็นอะไรตรงเนี้ย เป็นลุกหรือเป็นอะไร เป็นบ่อบ่
โอ้เป็น คลอง
เป็นร่องคลองใช่ไหมเนี่ยพี่
ปลาใหญ่
ปลาหลุมเอ้ยตัว
นั่นน่ะคลองอยู่ระยะ
โอ้โห
ไอตัวลายๆนี่ตัวผู้หรือตัวเมียนะที่พี่แซมบอก
เหนียวจริงเรือใบ <laughs> กันไกลเท่านั้นใช่ไหมพี่ โอ้ มาดูแล้วให้คนขายยังบอกคนขายบอกว่ากันไกลดีกว่าพี่
โอ้ พันสองตัวเลย
โอ้พี่เอ้ยมันไม่มี18ไม่ค่อยมีคนใส่ป่ะ เหนียวจริงต้องเรือไป มันก็คู่
โอ้ข้างหลัง
ยอด หอบหาง
ใส่ไปแป๊บๆเอง
พี่แม่งมี ผมว่าแม่งมี6 กิโลกว่า2ตัวเนี้ย ที่ป3
มาอยู่
2คนละสิง ถ่ายรูปไหมพี่ถ่ายรูปให้ผมรูปเลย
ได้
ไม่ก็เอาวิดีโอสัก10 วิก็ได้นะครับ
โอเค
ยอด ปลา18นั่นเลยนะพี่ปลาที่เรากดตกเนี่ย มันวิ่งมาล่องคลองพี่ มันวิ่งมาล่องคลอง มันฉลาดอ่ะ จะมีร่องคลองใต้น้ำที่ข่ายไปไม่ถึง
อ่า
แล้ว ของเราน่าจะบังเอิญยานลงไป จนถึงร่องคลองพอดีไงพี่เข้าใจไหม
ก็เลยโดนเข้าใจ
ร่องคลองในเขื่อนอ่ะ ที่มันเป็นร่องเก่า
อ่า
ตามคลองอ่ะ เพราะเราใส่ขวางอ่างอะไรไงพี่ น่าจะได้ปวดทั้งวันนะคนดูเลยนะเนาะเพราะการใส่เราอะ
อันนี้มันซิกแซก
ไม่ผมใส่จากนู่นมาเลย
อ๋อเหรอ
นู่นน่ะพี่ดูนู่นเลยนู่นน่ะ ใส่จากนู่นน่ะลงมา ไอ้ปลาชะโดตรงไหน เพื่อน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเอ้ย